สวัสดีค่ะ พบกับรายการคั่นกูคู่กัน Forever อีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะ มุกจะมาขยี้โมเมนต์เมื่อคืนก็คือโมเมนต์ที่น้องไบร์ทเนี่ยไลฟ์คอนเสิร์ตใน IG นะคะ คนดูเนี่ยมากถึง 200,000 คนเลยนะคะ แต่ตอนที่มุกเปิดเข้าไปดูเนี่ย มีประมาณแสนกว่าคน คือแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ วันนี้มันต้องมาขยี้โมเมนต์น้องไบร์ทไลฟ์สดคอนเสิร์ต เอ้ย คอนเสิร์ตเหรอ ไลฟ์สด IG วันเกิด เพราะว่ามันมีคนเสื้อสีฟ้าๆค่ะทุกคน เสื้อสีฟ้าๆเข้ามาคอมเมนต์ คือตอนแรก เดี๋ยวมุกจะเปิดวิดีโอให้ดู คือตอนแรกเขาก็ คือคอมเมนต์มันรันขึ้นเยอะมาก อะไรเนี่ย
ได้ของขวัญอะไรจากพี่วิน ยังไม่ได้เลย วินไม่อยู่นะฮะ ไปแล้ววันเกิดก็ไม่อยู่
ขึ้นให้
อ้าว สวัสดีเมธาวิน ไม่ได้ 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 ไว้ตี ไว้มีงานหน้าๆ เดี๋ยวค่อยตีให้ดู ได้ของขวัญอะไรจากพี่วิน ยังไม่ได้เลย วินไม่อยู่นะฮะ ไปแล้ว
เอาจริงๆ ยังไม่ได้เลย วินไม่อยู่ คอมเมนต์มีเป็นหมื่น คอมเมนต์ถึงมันบลูขึ้นมามีเป็นหมื่น ไปอ่านคอมเมนต์ของแฟนคลับที่ถามว่าพี่วินให้อะไร ยังไม่ได้เลย วินไม่อยู่ ซึ่งทำหน้าเศร้า ทุกคนคิดว่าไง ทำหน้าเศร้า ทำหน้าเศร้า ไม่ได้เลย วินไม่อยู่ คือไม่เข้าใจว่าคอมเมนต์มีเป็นหมื่นเป็นแสน คอมเมนต์บลู อ่านทัน อ่านทันว่าวินให้ของขวัญอะไร พี่วินให้ของขวัญอะไร เออ เก่งจริง เอาต่อ
วันเกิดก็ไม่อยู่
วันเกิดก็ไม่อยู่
อ้าว สวัสดีเมธาวิน ไม่ได้ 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 ไม่ได้
ใส่ต้องยิ้มนี่ ใส่ต้องยิ้มนี่หายตื่นเต้น ใส่ต้องหน้าคนละเวอร์ชันกันเดียวเลยนะ ยังไม่ให้ ยังไม่ให้ วินไม่อยู่ พ่อ คือเอาจริงๆ มันก็ยิงเร็วบูบู แต่ทำไมถึงไปสะดุดเสื้อสีฟ้า คือไม่เข้าใจ น้องวินคอมเมนต์มาว่า ตีกลองให้ดูหน่อย อ๋อ ตีกลองให้ฟังหน่อย หรือตีกลองให้ดูหน่อย
ไว้ตี
ไว้ตี
ไว้มีงานหน้าๆ เดี๋ยวค่อยตีให้ดู ได้ของขวัญอะไรจากพี่วิน ยังไม่ได้เลย วินไม่อยู่นะฮะ ไปแล้ว วันเกิดก็ไม่อยู่
น้อยใจ
อ้าว สวัสดีเมธาวิน ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
ตีกลองให้ฟังหน่อย ไม่เข้าใจเลย ใส่ตรงคืน พอเมธาวินมา คนที่รอ คนที่รอให้มาดูไลฟ์เหรอ คือ พี่ไบร์ทอาจจะไม่เห็นตัวเองเพราะว่าพี่ไบร์ทเป็นคนไลฟ์อยู่ แต่ แฟนคลับมันเห็นพี่ไบร์ท คือมันผิดกันเลยกับตอนที่ว่าไม่ได้ไม่ได้วินไม่อยู่ กับตอนที่ว่า วินเข้ามาดูแล้วแล้วก็ เฮ้ย ยิ้มใจนี่
ไว้ตี
แล้วทำไมต้องคิดนานไว้ตีแล้วทำไมต้องคิดนานนี่ ทำไมต้องคิดนานนี่
ไว้มีงาน
ไว้มีงาน
หน้าๆเดี๋ยวค่อยตีให้ดู ได้ของขวัญอะไรจากพี่วินยังไม่ได้เลยวินไม่
ไม่ไหวจริงๆทุกคนไม่ไหวจริงๆโมเมนต์นี้คือแบบ น้องไบร์ทอาจจะยังไม่รู้ตัว คือ หน้าน้องอะออกมากว่าดีใจที่น้องวินเข้ามามิ้น คือหน้าออกมาก คือลูกไม่รู้ตัวเลยว่าลูกแบบ เมธาวินมีอิทธิพลกับวชิรวิทย์เยอะมากค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูอีกคลิปหนึ่งนะ เพราะว่ามุกกดแชร์ไว้
ได้ของขวัญอะไรจากพี่วินยังไม่ได้เลยวินไม่อยู่ นะฮะไปแล้ววันเกิดก็ไม่อยู่ ไว้ตี ไว้มีงานหน้าๆเดี๋ยวค่อยตีให้ดู
คอมเมนต์มีเป็นล้าน เดี๋ยวตีให้ดู
ได้ของขวัญอะไรจากพี่วินยังไม่ได้
ไม่ปฏิเสธแต่ว่าเดี๋ยวก็ตีกันสองคนนะครับให้มันเป็นเรื่องของผมสองคนนะครับ ให้มันเป็นเรื่องของเขาเลยค่ะทุกคน <laughs> อันนี้ เดี๋ยวทุกคนมาดูคลิปนี้ ทุกคนเห็นภาพที่ เป็นภาพของ พี่อีทหรือน้องวินโพสไม่แน่ใจ ที่น้องวินเล่นกีตาร์อ๋อพี่อีทแน่นอน แล้วกีตาร์น้องวินอะ คือกีตาร์ตัวเดียวกับที่น้องไบร์ทไลฟ์สดเมื่อคืน ทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดู โอ้ยคิดถึงคู่กันเลยพอเห็นกีตาร์ คุณลูกอะทุกคน คนรู้อะมันเป็น ถึงไม่เคยเจอกันมันก็ไม่เคยเป็นคนแปลกหน้าสำหรับกู ถ่าย กีตาร์ตัวเดียวกันเลย กีตาร์ตัวใหม่ที่ซื้อมา ตัวเดียวกันเลย เขาเล่น คือทุกคนเขาเล่นกันได้สองคนเลยจ้านะ กีตาร์นี้นะ เขาเล่นกันได้สองคนนี่แหละ ให้ไม่ดูอีพูดพื้นเลยหันไปเยอะ ตั้งแต่คอนเสิร์ตเลย เป็นลมเลยแม่ ใช่คน กีตาร์ตัวใหม่ครับ แต่ว่าน้องวินเล่นก่อนครับ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะซื้อคนละตัว มันเป็นไปไม่ได้ที่จะซื้อคนละตัว หรือว่าซื้อเหมือนกันคนละตัว ซื้อเหมือนกันคนละตัวก็ยังจิ้นอยู่ดี ใช้ตัวเดียวกันก็จิ้นอยู่ดี กีตาร์มีเป็นร้อยเป็นพันตัว ทำไมต้องซื้อตัวเดียวกันและเหมือนกัน คือไม่ว่าน้องวินจะเล่นกีตาร์ตัวเอง หรือน้องวินจะเล่นกีตาร์พี่ไบร์ท ยังไงก็จิ้นอยู่ดีค่ะทุกคน เพราะว่ากีตาร์ จำเสียใจ
เกิดก็ไม่อยู่ เห็นปะวะ
วันเกิดก็ไม่อยู่
มันเป็นรอยแล้วอะ เนี่ย เพิ่งเห็นเมื่อกี้เลยอะ
ทุกคนเนาะ จริงๆ นะ
ใจสลาย
ไม่รู้หรอกว่าเขาอะแสดงออกมาแบบนี้ชัดเจนขนาดนั้น คือน่าจะบอกตรงๆ
ได้ของขวัญอะไรจากพี่วิน ยังไม่ได้เลย วินไม่อยู่
วันเกิดก็ไม่อยู่ น้อยใจอะทุกคน
วันเกิดก็ไม่อยู่
วันเกิดก็ไม่อยู่ ยังไง วันเกิดก็ไม่อยู่นี่
มันเป็นรอยแล้วอะ
ขวัญปื้อนี่น้องวิน รับ เขาเรียกอะไรอะ รับงานอีเวนต์ตรงวันเกิดพี่ไบร์ท ไม่รู้เรื่องเลย เด็กชายเมธวินนี่ ตีตักตี เออ วันเกิดก็ไม่อยู่ ทุกคนคิดว่ายังไงบ้างคะ คือน้องไบร์ทเขารู้ตัวเองไหมว่าเนี่ย ว่ามันสีหน้าว่าอะไรนี่มันออกขนาดนี้เนี่ย รู้ตัวเองบ้างไหมลูก สงสัยจริงๆ แล้วทุกคนคิดว่ายังไงบ้างคะกับโมเมนต์เมื่อคืน อ๋อ แล้วก็มีโมเมนต์ร้องเพลง พี่อีทบอกให้ร้องเพลงเริ่มใหม่ ก็โปรโมทน้องเต็มที่ ก็หาคอร์ดกันใน Google หาเสร็จปุ๊บ คอร์ดเพี้ยน เอาก็ลองกันไป ลองใหม่ ลองใหม่เสร็จพอมาปุ๊บ อ๋อ ร้องเพลง น้องวินมาคอมเมนต์ว่า อย่าร้องดีกว่าต้นฉบับ <laughs> แต่พี่อีทอะเป็นคนเริ่มให้ร้องเริ่มใหม่ แล้วก็พอจบไลฟ์เนี่ย พี่อีทก็พิมพ์อีกว่า ให้ร้องเพลงชาติ เพลงชาติ เพราะเราคู่กัน ด้อมไบร์ทวิน พี่อีทอะ คือสมควรที่จะได้ฉายาเป็นแม่นม โคตรชิปเลย โคตรชิป ถ้าไม่มีพี่อีทนะ คือโมเมนต์หลายโมเมนต์คือไม่ได้เห็นนะ พวกเราไม่ได้เห็นนะ ถ้าไม่มีพี่อีทนี่คือ พวกเราไม่ได้เห็นแน่นอน เฮ้ย เอาทุกคนคิดว่าไงคะเมื่อคืนกับโมเมนต์ของน้องไบร์ท ตัวไม่อยู่ยังไงแต่ว่าแบบคอมเมนต์ คือน้องอาจจะไม่ว่างก็ได้น้องวินอาจจะไม่ว่างก็ได้ในขณะนั้นแต่ เผื่อพี่ไบร์ทน้องวินน้องเข้ามาดูอะ คือ ถ้าคนมันไม่สำคัญคงไม่เข้ามาดูหรอกนะทุกคน เขาก็คงรู้สึกผิดกับพี่ไบร์ทแล้วที่ว่าแบบไม่ได้อยู่ในงานวันเกิดพี่ไบร์ทอะ มีงานอะ คือถ้ามัน หายพูดไม่ถูกถ้ามันไม่สำคัญมันก็คงไม่เข้ามาดูจริงๆ แล้วอีกคนเนี้ยก็โล่น้องจริงๆ พอน้องมานี่คือยิ้มแย้มแจ่มใส ยิ้มแย้มแจ่มใสทำคืน บางทีก็ มันเคี้ยวลูกตัวเอง ทุกคนค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วมาขยี้เดี๋ยวมุกจะมาขยี้ โมเมนต์ใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เหมือนจะพูดผิด